สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะดาวพระอังคารย้ายรอบนี้ บอกได้เลยนะคะว่าดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ คือหลายๆท่านจะโชคดีถึงขั้นที่ว่ามีดวงได้สิ่งของ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เกิดเรื่องเฮงๆด้านการงานและการเงินค่ะ เอาละค่ะมาฟังกันค่ะว่า โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้ ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหรือว่ายังคง คือท่านจะเหน็ดเหนื่อยกว่าเดิม หรือว่าเหนื่อยปกติแต่รายรับมากกว่าเดิมมารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวพระอังคารจะย้ายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงช่วงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด นะคะ ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้เข้าสู่ภพเรือนสุภะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชค ดาวพระอังคารนะคะ เป็นเจ้าเรือน กระดุมพระของชาวลัคนาราศีมีน โอ้โหท่านโดดเด่นมากๆ ดวงดีมีโชคมีลาภนะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่อง การเงิน แต่ว่าก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้ ท่านมีเรื่องเซอร์ไพรส์ด้านการเงินก็จริง มีสองมุมค่ะ ทั้งที่ได้มาแบบไม่คาดฝัน ได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบงงๆนะคะ เพราะว่าหลังจากวันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระเกตุก็จะมากระตุ้นเรื่องเงินเงินทองทองของชาวลัคนาราศีมีนเช่นเดียวกัน มีรายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามา แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ รายรับมากขึ้นค่ะ ในช่วงนี้แต่ว่ารายจ่ายก็ยังคงสูง ขออนุญาตเตือนนิดนึงนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ช่วงนี้ท่านมักจะตกเป็น เหยื่อ คือตกเป็นเป้าหมายของคนที่คิดที่จะหลอกลวงกอบโกย ผลประโยชน์ หลอกทรัพย์สินเงินทอง ให้ท่านระมัดระวังโดนมิจฉาชีพหลอกลวงนะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านได้ยินมา อย่าหูเบาเชื่อคนไม่ อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารขออภัยนะคะ ติดพระอาทิตย์ เพราะว่าจะพูดถึงดาวพระอาทิตย์ด้วย มันมีความสำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีมีนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระอังคารย้ายนะคะ ในรอบนี้ท่าน ค่อนข้างที่จะเด่น ดาวพระอังคารย้ายมาอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งภพเรือนสุภะนั่นก็หมายความว่าท่านจะ มีชื่อเสียง มีความสุขความเจริญก้าวหน้านะคะ บางท่านถ้าท่านนั้น ทำงานประจำงานของท่านก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ งานให้โชคให้ลาภนะคะ บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อ่า เรื่องการงานจะมีการปรับเปลี่ยน เช่น มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่าย ย้ายที่ทำงานเปลี่ยนที่ทำงาน โยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัย จะเกี่ยวพันกับเรื่องราวเหล่านี้ นะคะ และที่สำคัญ หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ชาว ลัคนาราศีมีนท่านจะมีการเดินทาง บางท่านจะได้เดินทางไกล หรือบางท่าน อาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เช่น ท่าน โดนโยกย้าย ให้ไปประจำอีกที่หนึ่งซึ่งไกลกว่าเดิม หลายท่านก็ต้องย้ายจากที่เดิมไปอยู่ที่ใหม่นะคะ เพราะว่าย้ายย้ายบ้านจากที่เดิมไปอยู่ที่ใหม่ สมมุติถ้าท่านรับราชการใช่ไหมคะ อาจจะย้ายจากบ้านพักราชการ ไปอยู่ อีก อาจจะย้ายจาก ที่พักหนึ่งไปอยู่อีกที่พักหนึ่ง งานย้ายบ้านก็ย้ายตาม เพราะว่าการโยกย้ายครั้งนี้จะไกลกว่าที่เดิม เพื่อให้เกิดความสะดวกในการเดินทางในการทำงาน ท่านก็จำเป็นที่จะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยตาม หรือบางท่านอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ท่านใดที่ตั้งใจที่จะย้ายบ้านก็จะได้ย้าย ตั้งใจได้อยากจะย้ายที่ทำงาน เปลี่ยนงาน จะได้ย้ายได้เปลี่ยน หรือ ข้อนี้สำคัญมาก ท่านใดที่กำลังดำเนินการด้านเอกสาร เรื่อง บ้าน เรื่องรถทรัพย์สินต่างๆ จะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์การได้สิ่งของราคาแพงๆนะคะ บางท่านก็ได้มาซึ่งสิ่งของที่ ได้บ้านใหม่รถใหม่ มันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น กับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ท่านเป็นคนที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง และต่อมาจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดติดต่อประสานงาน งานของท่านดีขึ้นลื่นไหลมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม และคอยช่วยเหลือท่าน ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา อาจจะเป็นการรับปรึกษาปัญหา รับแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนะคะ รักษาใจ รับแก้ไขปัญหา ทำงานที่ยากๆงานที่คนอื่นไม่อยากทำช่วงให้ท่านลองสังเกตดูตัวท่านเองนะคะหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไปงานของท่านจะเข้ามาดีมากบางงานนะคะ จะมีรายรับมากกว่าปกติด้วยและต่อมาท่านจะได้ทำงานแบบชนิดที่ว่าหามรุ่งหามค่ำงานยุ่งงานเยอะ ส่งผลดีถึงตัวท่านก็คือการเงิน งานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะงานดีขึ้นรายรับก็เข้ามาเพิ่มมากขึ้นมีดวงได้ทรัพย์สินมีดวงได้สิ่งของที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้หรือถ้าท่านใดที่ตั้งใจว่า จะทำธุรกรรมด้านการเงิน จะขอกู้ขอยืมเงินจากสถาบันการเงินเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายในธุรกิจ ขยับขยายร้านค้าหรือแม้แต่ท่านใดนะคะที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็จะประสบความสำเร็จที่ผ่านมาท่านทำอะไรก็ตามมักจะติดติดขัดขัดช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีการติดขัดอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะเพราะว่าท่านจะมีการ แก้ไขกับปัญหาสำเร็จหรือแม้แต่ บางท่านนะคะการแก้ไขกับปัญหากลับจะนำมาซึ่งโชคใหญ่ จะมีคำว่าได้ ได้ทรัพย์สินได้สิ่งของแต่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่า ในความใน เงินที่ท่านได้บางส่วนนะคะก็จะต้องนำไปใช้จ่ายในส่วนอื่นๆต่อไปด้วยเพราะว่าจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช่แค่ว่าจะดูแลจะรักษาสุขภาพเกิดการเจ็บป่วยของท่านหรือของคนในครอบครัวนะคะอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าดูแลรักษาบำรุงสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนั่นเองค่ะมันจะเกิดเรื่องราวดีๆได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางการพบปะผู้คนหรือบางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญ นะคะการย้ายบ้านย้ายสถานที่ทำงานย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งข้อนี้ก็ชัดเจนจะมีคำว่าโยกย้ายการเดินทางบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนหรือไม่ก็ท่านจะได้ติดต่อกับคนทางไกลจากต่างถิ่นต่างแดนด้วยเช่นเดียวกันนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยผลักดันและส่งเสริมท่านฉะนั้นนะคะชาวมีนในช่วงนี้พยายามนอบน้อมถ่อมตนอย่าปากไวใจร้อนนะคะท่านยิ่งทำดีผู้หลักผู้ใหญ่ยิ่งจะเมตตา นอบน้อมถ่อมตนดีค่ะอย่าพูดจาโผงผาง คิดก่อนที่จะพูดออกไปนะคะอะไรที่คิดว่า คือถ้าท่านคิดก่อนพูดมักจะนำผลประโยชน์มาให้กับท่านคนรักและเมตตาแต่ถ้าท่านพูดไม่คิดนะคะพูดโดยที่คือ คิดปุ๊บพูดปั๊บไม่ดีกับท่านแน่ๆ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังคำพูด เพราะว่าดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็น ตัวแทนของ คำพูดช่วงนี้ วาจาของท่านนั้นถ้าพูดดี ค่อนข้างที่จะโชคดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเซลล์ในหน้าพ่อค้าแม่ขายโอ้โหบอกได้เลยนะคะว่า โดดเด่นมากๆ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง แต่ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูด เพราะท่านจะเป็นท่านจะสังเกตตัวของท่านเองได้เลยนะคะว่า ท่านเป็นคนที่อารมณ์สวิง อารมณ์ขึ้นเร็ว ลงเร็วก็จริง แต่ว่าจะหงุดหงิดโมโหง่ายมาก ฉะนั้นให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาควบคุมอารมณ์ให้ได้ ระมัดระวังการตัดสินใจ อย่าเชื่อคนง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าท่านไม่ระมัดระวัง หลงกลหลงคารมคนอื่น ระวังโดนมิจฉาชีพหลอกลวง ระวังโดนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทอง ระวังจะมีเหตุการณ์ในท่านเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย โดยภาพรวมนะคะ ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมีนหลายด้านเลยทีเดียว ทั้งเรื่องการงานการเงิน มีชื่อเสียง งานที่ท่านทำอยู่คนนิยมชมชอบ แต่ให้ระมัดระวังอารมณ์ ถ้าท่านควบคุมอารมณ์ไม่ได้จะนำมาซึ่งปัญหาเกิดความยุ่งยาก ต้องแก้ไขปัญหาระยะยาว เสียชื่อเสียงเพราะการกระทำของตัวเอง ฉะนั้นนะคะ ในช่วงที่ดวงดี ดวงเปิด ทั้งเรื่องของการงานและการเงิน ท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ ไม่ปากไว ไม่ใจร้อน ไม่หูเบาเชื่อคนง่าย ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุข อยากจะทำอะไรทำได้เลย หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไป ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม จะราบรื่นขึ้นง่ายขึ้น คนจะให้การช่วยเหลือดี คาดหวังและรอคอยสิ่งใด สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ